สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของบีบีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าปกปิดฝ้ากันเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นนะคะ ช่วยให้ฝ้าจางลงผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ กลางวันบีบีจะทาบางๆนะคะ ส่วนกลางคืนบีบีก็จะลงหนาหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นกลางคืนนะคะบีบีจะเน้นบริเวณฝ้านะคะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้เพื่อให้ตัวเซรั่มได้เข้าไปทำหน้าที่ ดูแลผิวหน้าของเรานะคะ วันนี้บีบีจะใช้เป็นของตัวนี้นะคะ ก็คือ covermark แล้วก็ Max นะคะ สองตัวนี้บีบีใช้มานานมากแล้วก็ใช้จริงๆนะคะ อย่าง covermark ตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะคะ แล้วก็ Max ก็ใช้จน ดูดิ เกือบหมดแล้ว บีบีจะใช้เป็นพู่กันของ Sephora บีบีก็จะแท็บบริเวณที่เป็นฝ้า หนาก่อนนะคะ ก็คือบริเวณโหนกแก้มเรานะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีพู่กันนะคะ ใช้นิ้วมือของเราได้เลย แท็บแท็บบริเวณที่ แท็บบริเวณที่เป็นฝ้าหนาก่อนนะคะ ให้เขาได้เกาะตัวให้เขาได้เซฟตัวนะคะ
You out of my head.
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม
Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. You're not the one. No, no.
ตรงใต้ตาค่ะ มันจะมีตีนกาใช่ไหมบีบีก็จะ ค่อยๆแท็บ
Admitting we're done. That's what you got me thinking lately.
covermark บีบีใช้มานานมากแล้วนะคะ
It's been harder for
บีบีว่าตัว covermark ปกปิดได้ดีมาก
me now. It's been harder for me now.
แล้วบีบีก็จะมาต่อด้วย Max เลยนะคะ
But I'll get through it somehow.
Max ตัวนี้นะ
Get through it
ตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้ปกปิดได้ดีมากนะ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นฝ้าน้อยกว่า บี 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 บีก็แนะนำนะคะ เป็นอีกหนึ่งคอนซีลเลอร์ที่แนะนำ แต่ถ้า เข้มเหมือน บี บี ก็ลงทั้งสองตัวไปเลยค่ะ ก็จะปิดอยู่นะคะ เวลาถ่ายรูปก็จะไม่เห็น แต่ บี บี จะเอามาลงทับกับ ตัว covermark อีกรอบนึง เพื่อที่จะ ไม่ให้มันมันแดงเข้มเกินไปนะคะ มันก็จะได้กลืนกลืนไปกับผิวเวลาที่เราลงรองพื้นมันก็จะได้ เป็นสีเดียวกันได้ง่ายนะ ต่อด้วยรองพื้นวันนี้บีบีจะใช้เป็นสองตัวเลย ก็คืออันนี้เป็น Max นะคะสำหรับปกปิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Tarte นะคะ ตัวนี้ก็ปกปิดได้ดีบางนะคะ บางเบานะ แต่บีบีจะใช้เป็นสองตัว คือตัวบีบีชอบผสมรองพื้นนะคะ เพราะว่าผิวในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะ ผิวขาวผิวเข้มขึ้นอยู่ที่ว่าเราไปเจอแดด มากแค่ไหนนะคะ หรือเจอแสงมากแค่ไหน บีบีจะใช้เป็นสองตัวนะคะ บีบน้อยๆก่อนนะ อย่างตัวเนี้ยเขาจะมีความหนาและความเข้มอยู่ในตัวนะคะ บีก็จะลงน้อยหน่อยนะคะ แล้วก็ผสม จริงๆตัวของ Max ปิด ผิว เบอร์พวก รอยฝ้าค่อนข้างค่อนข้างดีนะคะ บีบีจะลงไว้ตรงโหนกแก้มเห็นไหม ลงโหนกแก้มก่อนให้เขาได้เซตตัวให้เขาได้เกาะให้มันอยู่ได้นานก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไป แท็บมันเนาะ บีบีชอบรองพื้นทั้งสองตัวเลยนะคะ เพราะว่าบีบีว่า มันเหมาะกับการปกปิด แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าสองตัวนี้มันมันค่อนข้างจะราคาค่อนข้างจะสูงก็ ตัวที่บีบีแนะนำก็คือ เลฟลอนนะคะบีบีจะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือเลฟลอนก็ก็ค่อนข้างที่จะใช้ดีแล้วเหลือบีบีก็จะ เอาที่เหลือค่ะมาลงบริเวณหน้าผากนะคะ มันจะทำให้หน้าของเราดูบางไม่ได้ดูหนามาก สองตัวนี้ลงพอผสมกันอ่ะไม่ได้ทำให้หน้าของเราดู ดูหนักดูแน่นเกินไปนะคะ เราก็แทบๆนานหน่อยเนาะแต่ก็ ยั้งยั้งมือบ้างนะคะเวลาลงก็อย่าไป หนักมือมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวรองพื้นมันจะหายไปหมดเนาะ พอด้วยนะคะ เห็นไหมขนาดบีบีลงรอบแรกยังเหลือเลย แล้วก็มาลงตรงโหนกแก้ม ก็มาเช็คนะคะว่ามีจุดไหนบ้างที่มันยังเห็นอยู่ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเงาบางๆ บีบีก็จะลงด้วย covermark อีกรอบนึงไม่ต้องลงลงแน่นมากนะคะบีบีก็จะแตะบางๆ เอาแค่พอปิดนะคะ อย่าใช้พู่กัน แท็บเข้าไปแรงมากนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าไปกินเนื้อ รองพื้นของเราออกเนาะ แล้วเราก็ แตะบางๆ เสร็จแล้วเราก็จะสเปรย์ฉีดหน้านะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ต่อจากนั้น บี บี ก็จะใช้เป็นแป้งพับของเลฟลอนนะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ บี บี จะแตะบริเวณที่ มีฝ้าก่อนนะคะ กดเข้าไป ตัวนี้ก็จะไปล็อกรองพื้นของเรานะคะ เพื่อให้ อยู่ได้นาน หลังจากนั้น บี บี ก็จะใช้แป้งฝุ่นนะคะ เพื่อล็อกเมคอัพของเราให้ติดทนนานขึ้นนะคะ ถ้าใครเป็นฝ้าน้อย สุขภาพผิวดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะลงแป้งฝุ่นอย่างเดียวก็ได้นะ แต่ว่าตัว บี บี เอง ต้องการให้ ปิดมิดเลย ก็จะลงด้วยแป้งพับ ผสมรองพื้นก่อน แล้วก็ ลงด้วยแป้งฝุ่นทีหลังนะคะ เพื่อล็อกผิวหน้าของเรา เราก็จะมาต่อด้วยการเขียนคิ้ว บีก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ คิ้วเป็นมงกุฎของหน้านะคะ แต่คิ้วก็ไม่เคยจะ เท่ากันสักวัน หัวคิ้วก็ปัด เพื่อไม่ให้มันเข้มเกินไป มันจะได้ดูซอฟต์หน่อยนึงเนาะ ก็บีบีจะใช้เป็นมัสคาร่า เพื่อนๆสามารถใช้มัสคาร่าทั่วไปที่ ใกล้จะหมดหรือ เอาทิชชู่ค่ะเช็ด ให้มัน ตัวที่มันตกค้างอยู่ในเนี้ยออกหน่อยนะคะ ก็ปัดบริเวณหัวคิ้วนะ มันก็จะได้คิ้วตั้งๆนะคะ ถ้ากรณีเราไม่มี มัสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ก็ เอาสูตรบีบีไปใช้เลย บีบีว่าสวยเหมือนกันนะ เราก็จะได้คิ้วตั้งๆ แลดูสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้เป็นของอนาตาเซียนะคะ ตัวนี้เป็น palette mini ที่เพิ่งวางนะคะ บีบีเลยจะเอามาทดลองให้เพื่อนๆดู บีบีว่าสีเขาสวยนะ เดี๋ยวเราจะมาลงสีพื้นก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้ก่อนนะคะ สีสวยมากทุกคน เนื้อเขาคือดีมากๆ นี่ขนาดเพิ่งลงสีแรกนะเนี่ย ทาให้เต็มเบ้าตาไปเลยนะคะ เราจะต่อด้วยสีนี้ บีบีจะลงบริเวณหางตาก่อนนะคะ ก็คือ เหมือนให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆ บีบีว่าเนื้อเขานิ่มด้วยแล้วก็เกาะติดดีด้วยนะคะ ค่อยๆขยับมาถึงตรงกลางเบ้าตานะคะ
Baby, put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone.
เม็ดสีเขาอะค่ะละเอียดมาก บริเวณนี้นะคะ ก็จะดูเข้มใช่ไหมเพื่อนๆ เราก็แค่ปัดเบาๆ เพื่อไม่ให้มันดูเป็นกระจุกหรือเข้มบริเวณนี้มากเกินไปนะคะ ให้มันดู smooth นะ ก็ปัด บีบีจะต่อด้วยสีนี้นะคะ บีบีอยากให้สีมันเข้มติดตาของเรานาน เราก็จะฉีดด้วยสเปรย์นะคะ อืม ว้าว <laughs> สีสวยมากทุกคน
Maybe I need to try something else. Get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone. Staying up night and Day on the phone. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on. Admitting we're done.
บีบีว่าเม็ดสีเขาสวยมากเลยนะคะ
You got me thinking lately, lately. It's been harder for me now.
แล้วบีบีก็จะเอาพู่กันเมื่อกี้ค่ะ
It's been harder for me
มาเก็บอีกนิดนึง
harder for me now, but I'll get through it somehow.
เราจะต่อด้วยสีนี้นะคะ
Somehow, but I'll
บริเวณนี้นะคะ
somehow, but I'll get through it somehow.
แตะเบาๆนะ
No, no, you're not the one. No, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately.
เดี๋ยวเราก็ต่อด้วยตัวนี้เลยนะคะ
You're not the one. No, no.
เบาๆนะคะ
You're not the one. No, no, no. I'm moving on, admitting we're done.
มันจะทำให้ดวงตาของเราโตขึ้นนะคะ ต่อด้วยกรีดอายไลเนอร์นะคะ ดึงออกไปอย่างนี้นะคะ พยายามกรีดให้ชิดขอบตาให้มากที่สุดนะคะ
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately.
You got me thinking, what you got me thinking? Lately, I've been
ต่อด้วยการติดขนตานะคะ บีบีก็จะทากาวไปเลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ขนตาของเราติด นานติดแน่นนะคะ คือนั่งวินมอไซค์แล้วขนตาไม่หลุดอ่ะ เพื่อนๆใช้ตัวกาวอะค่ะ ทาบริเวณ อายไลเนอร์หรือตรงอ่ะ ชิดกับขนตานะคะ อีกรอบหนึ่งนะ ทาตรงนี้ก่อนนะคะ
You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately.
ก็ใช้นิ้วค่ะ ค่อยๆดันเข้าไป
It's been harder for me now. It's been harder for me now. It's been harder for me now. But I'll get through it somehow.
นะคะ อยู่มากเลย ดึงยังไม่ค่อยจะหลุดเลยเพื่อน
Through it somehow. But I'll get through it somehow. You're not the one.
ข้างนี้ที่ยังไม่ติดกับข้างที่ติดแล้วนะคะ
You're not the one, no, no, no.
ยาวอลังการมาก
I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately.
บีบีก็จะ ลงขอบตาล่างนะคะ บีบีจะใช้เป็นสีนี้นะคะ
Lately, I've been lying to myself.
แล้วก็ต่อด้วยสีนี้นะคะ
Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you. Oh,
ต่อด้วย contour ค่ะ วันนี้ใช้เป็นของ Tarte นะ
Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from
คู่กัน ไฮไลท์ดั้งนะคะ
No, no. You're not the one, no, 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 I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately.
เราก็จะมาปัดแก้มด้วยก็ประมาณนี้นะคะ
Lately, I've been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else, get you out of
วันนี้บีบีจะเขียนขอบปากด้วยลิปสติกของอนาตาเซียนะคะ
Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. You're not the one. No, no.
บีบีก็จะเขียนเลยขอบปากมาอีกนิดนึงนะ
No, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking.
สีลิปของเขาคือสวยอะติดทาไปแล้วติดนะไม่ต้องย้ำหลายรอบเลย
For me now, it's been harder for me now. It's been harder for me now.
แล้วก็ลงเน้นตรงมุมลงเน้นตรงมุมปากนะคะ
Get through it somehow, but I'll get through it somehow. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done.
เพื่อนๆสามารถหัดทำได้เลยนะคะ เพราะว่าบีบีพยายามเขียนให้มันช้าที่สุดนะเสร็จแล้วบีบีก็จะใช้เป็นลิปสติกของอนาตาเซียเหมือนเดิมนะคะ สีประมาณนี้ สีสวยมากนะคะทุกคน
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this All alone, staying up night and day on the phone. I need me to be whole again.
ของ Tarte นะคะ ตัวนี้ บี บี ได้มา เป็นตัวแถมนะคะ จาก Sephora นะ
You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. What you got me thinking? What you got me thinking? What you got me thinking?
บีจะต่อด้วยลิปกลอสของ Sephora นะคะ
Lately, I've been trying to
ทับอีกรอบหนึ่งเลย
get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else. Get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone.
เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บหน้าอีกนิดนึงนะคะ
Night and day on the phone. You're not the one.
คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ทุกคนจะไม่ได้พลาดคลิปถัดไปของ บี บี นะคะ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
That's what you got me thinking lately. Lately. It's been harder for me now. It's been harder for